สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมา รับฟังในคลิปวิดีโอแบบจำลองแก๊สอุดมคตินะคะ
เอาละครับสำหรับหัวข้อ 16.2 นี้นะครับเราจะพูดถึงแก๊สอุดมคติ โดยหัวข้อแรกนะครับเป็นหัวข้อ 16.2.1 นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับแบบจำลองแก๊สอุดมคติ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอธิบายแบบจำลองของแก๊สอุดมคตินั่นเองครับ เอาละครับเรามาเริ่มที่คำถามกันก่อน
คำถามนะคะทำไมต้องสร้างแบบจำลองนะคะ ทำไมต้องมีการสร้างแบบจำลองแก๊สนะคะงั้นเราตอบสิคะว่าเพราะเหตุผลใดนะคะ คำถามนี้2คะแนนนะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นของนักเรียนนะคะเสริมคะแนนในวันนี้นะคะเข้าเรียน2คะแนนนะคะตอบคำถามที่ครูถามอีก2คะแนนนะลูกนะ ระหว่างนี้เช็คชื่อแล้วก็รอคำตอบจากนักเรียนนะคะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครูจะเช็คให้ครั้งละ2คะแนนนะคะวรัญญาคำพวง2นะคะสุพิชยาชาวไร่2คะแนน อาภากรทองรื่น2คะแนน
เรื่องของแก๊สอุดมคตินะครับ การสร้างแบบจำลองเนี่ยเพราะว่าเรามองไม่เห็นโมเลกุลแก๊สนะครับเราจึงไม่อาจจะวัดปริมาณต่างๆของโมเลกุลได้โดยตรงนะครับต้องใช้วิธีการ สังเกตวิเคราะห์ผลการทดลองแล้วก็เอามาสร้างแบบจำลองเพื่อที่จะอธิบายพฤติกรรมและปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อันที่2ก็คือ โมเลกุลแก๊สเนี่ยมีจำนวนมากนะครับซึ่งแก๊สปริมาตร1ลิตรที่ความดันบรรยากาศและอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสเนี่ย มีจำนวนโมเลกุลของแก๊สในระดับ 10 ยกกำลัง 22 อนุภาค ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะพิจารณาพฤติกรรมของแก๊สทีละตัวได้ นะครับดังนั้นถ้าจะพิจารณาทั้งหมดพร้อมกันจะต้องการข้อมูลขนาดมหาศาลซึ่งเรายังไม่สามารถทำได้นะครับ จึงต้องสร้างแบบจำลองเพื่อให้ง่ายกับการพิจารณา ส่วนอันที่3นะครับ ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถที่จะอธิบายโดยการพิจารณาพฤติกรรมของแก๊สทีละตัวได้เนี่ยนะครับเราก็ยังต้องการทำความเข้าใจระบบแก๊สเพื่ออธิบายพฤติกรรมของมันแล้วก็ทำนายปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ
นักเรียนคะในการสร้างแบบจำลองของแก๊สเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะก็เพื่อการอธิบายนะคะพฤติกรรมของแก๊สนะคะให้ง่ายขึ้นนะคะจึงมีการสร้างแบบจำลองแก๊สอุดมคติขึ้นมานั่นเองนะคะเรามาดูต่อไปนะคะ
จะเห็นว่า เวลาที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะมีบริเวณที่มันไม่สามารถที่จะไปถึงได้นะครับลองดูจุดศูนย์กลางมวลนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าไปในบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเข้มได้เลยนะครับ ลองนึกสิครับว่าถ้าวงกลมมีขนาดเล็กลงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูนะครับ คำตอบครับเมื่อวงกลมมีขนาดเล็กลง เราจะสังเกตว่าพื้นที่ที่มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย มันก็จะมีขนาดโตขึ้นพื้นที่ที่มันเข้าไปไม่ได้ก็คือพื้นที่สีเทาเข้มนั้นก็จะลดลงนะครับทีนี้ถ้าเราลดขนาดวงกลมเล็กมากๆจนเป็นจุดเลยเราจะพบว่าพื้นที่ที่จุดมันสามารถเคลื่อนที่ได้ก็จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เราใช้แนวคิดนี้นะครับ ขยายจาก2มิติไปเป็น3มิตินะครับเราก็จะได้ว่าถ้าเราสร้างแบบจำลองให้โมเลกุลแก๊สมีขนาดเล็กมากๆโมเลกุลแก๊สก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วทั้งปริมาตรของภาชนะเลยครับ ดังนั้น ในแบบจำลองแก๊สอุดมคตินั้นเราก็จะ กำหนดให้โมเลกุลของแก๊สนั้นไม่มีขนาด แต่มีลักษณะเป็นจุดที่ไม่มีปริมาตร ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ปริมาตรของภาชนะเป็นปริมาตรของระบบแก๊สที่กำลังพิจารณาได้นะครับ คราวนี้เรามาดู อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องของการเคลื่อนที่ครับ เราพิจารณาโมเลกุลตัวหนึ่งนะครับในกล่องนี้ซึ่งในที่นี้จะขอว่าให้มีขนาด โตขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้มองเห็นชัดเจนนะครับแต่อย่าลืมว่าในแบบจำลองนั้น ข้อแรกเราพูดกันไว้แล้วนะครับว่าโมเลกุลของแก๊สจะต้องมีขนาดเล็กมากจนเป็นจุดนะครับ ทีนี้ โมเลกุลที่เรา พูดถึงนะครับจะไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลยกเว้นจะเกิดการชนกันไม่ว่าจะเป็นการชนกันเองระหว่างโมเลกุลหรือว่าชนกับผนังภาชนะนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถพิจารณาได้ว่าความเร็วของโมเลกุลเนี่ยจะต้องคงตัวตลอดการเคลื่อนที่จนกระทั่งเกิดการชนจึงมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วครับ ประเด็นถัดมานะครับเราลองพิจารณาดูว่าถ้ามี โมเลกุลจำนวนมากนะครับโอกาสที่จะเกิดการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรบ้างเราจะพบว่า ทิศทางการเคลื่อนที่ของโมเลกุลนั้นมันไม่มี สิ่งใดมาบังคับว่ามันจะต้องไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลแก๊สนั้น จึงเป็นแบบสุ่มก็คือจะมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ในทิศทางใดๆเท่ากันหมดทั้งแกน x แกน y แล้วก็แกน z อัตราเร็วของโมเลกุลแก๊สเป็นอย่างไรครับอัตราเร็วเราก็จะพบว่ามีค่าไม่เท่ากันทุกตัวนะครับโดยที่อุณหภูมิ 1 1 เนี่ยโอกาสที่โมเลกุลแก๊สจะมีอัตราเร็วค่าต่างๆเนี่ยแสดงได้ดังกราฟนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า บริเวณที่อัตราเร็วมีค่าน้อยมากๆหรือว่าสูงมากๆเนี่ยจะมีจำนวนของโมเลกุลอยู่น้อยนะครับ แต่จะมีจำนวนโมเลกุลที่มีอัตราเร็วอยู่ในช่วงหนึ่งมากนะครับก็คืออยู่ในช่วงกลางๆแล้วก็จะค่อยๆลดหลั่น ลงไปดังกราฟนะครับ คราวนี้ถ้าไม่มีการถ่ายโอนพลังงานเข้าหรือออกจากระบบพลังงานในระบบแก๊สอุดมคติก็จะมีค่าคงตัวนะครับ ดังนั้น ภายในระบบแก๊สอุดมคติก็จะไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์เนื่องจากการชน เราก็จะได้ว่าการชนเนี่ยจะต้องเป็นแบบยืดหยุ่น ก็คือไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์ไประหว่างชน ไม่ว่าจะเป็นการชนกันระหว่างโมเลกุลของแก๊ส หรือการชนกับผนังภาชนะครับ สรุปสาระสำคัญกันสักหน่อยนะครับโมเลกุล
นักเรียนคะในหัวข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถนะคะสรุปสาระสำคัญของแก๊สอุดมคตินะคะซึ่งจะมีการสรุปไว้ด้วยกัน 5 หัวข้อนะคะ นักเรียนสรุปลงในชีตนะคะที่ครูแจกให้นะคะในบทที่ 2 ได้เลยนะคะ ในบทที่ 2 นะคะ